สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันอังคารที่ 26 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าพิสูจน์นักโทษเทวดา ที่โรงพยาบาลตำรวจ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็น ก็เป็นธรรมดาแล้วครับของคนที่รักชอบพอกันเนี่ยย่อมเป็นห่วงนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งต้องถือว่าเป็นนักโทษเทวดาที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เป็นห่วงเป็นใยครับเพราะไม่รู้ว่าอาการเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ทุเลาขึ้นหรือเปล่าดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าแย่ลงกินข้าวได้ไหมหรือว่าอาการหนักมากกว่าเดิมไม่มีใครรู้เลยนะครับ นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ได้ออกมาให้ความเห็นกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี บอกว่าถ้าหากกรรมาธิการจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจในเรื่องของวิธีการในเรื่องขั้นตอนและก็มาตรการในการดูแลผู้ต้องขังเข้ากรณีเข้ารับการรักษาตัวและรวมถึงเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรว่ามีอาการป่วยจริงอย่างไรเนี่ยระวังนะครับ ระวังจะโดนฟ้องร้องเอานะครับ รวมทั้งทนายความประจำตัวของนายทักษิณก็ประกาศเช่นเดียวกัน บอกว่าจะดำเนินการฟ้องร้องคนที่ต้องการให้เปิดเผยข้อเท็จจริงถึงอาการป่วยของนักโทษ เด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรโดยอ้างว่าเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ชัยชนะบอกว่ากรณีทั้งสองกรณีเนี่ยนะครับ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันเลยคือต้องการปกป้องสุดชีวิตต้องการปกปิดไม่ให้สาธารณชนเนี่ยรับรู้โดย ให้ไปเข้าใจกันเอาเอง ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและมันก็กลายเป็นชุดความคิดที่จะไปสะกดจิตคนไทยทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้น การที่ทางคณะกรรมาธิการจะเดินทางไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อสอบถามถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลผู้ต้องขัง และสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้กับคนไทยในวันที่ 12 มกราคม 2567 เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยนะครับซึ่งได้รับเลือกมาตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญมาตรา 129 แล้วก็ได้รับการรับรองว่าการกระทำของคณะกรรมาธิการแต่ละชุดแต่ละชุดในการแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ชัยชนะบอกว่าการที่ผมและกรรมาธิการ มีกำหนดการไปดูงานและก็สอบหาข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทำหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายที่ให้อำนาจไว้ เราไม่ได้กระทำการอะไรที่เกินเลยเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจกับกรมราชทัณฑ์นะครับว่าจะตอบรับให้ทางคณะกรรมาธิการเนี่ยได้เข้าไปดูงานและก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือไม่ เพราะ ถ้าไม่อนุญาต ทางโรงพยาบาลตำรวจทางกรมราชทัณฑ์และผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปตอบคำถามกับสังคมให้ได้นะครับโดยเฉพาะตอบข้อสงสัยของประชาชน อีกมุมนึงครับนายวัชระเพชรทองซึ่งเคยเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ วัชระบอกว่าตอนนี้ สิ่งที่ประชาชนสงสัยและก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คือ 1. กรณีจำคุกทิพย์เนี่ยนะครับเมื่อมีพระบรมราชโองการประกาศอภัยโทษเหลือโทษจำคุก1ปีแล้วทำไมยังไม่มีการลงโทษในเรือนจำแม้แต่วันเดียวล่ะครับ ทำไมไม่ถูกขังคุกเหมือนกับนักโทษอีก 270,000 คนทั่วทั้งประเทศครับ ข้อ 2 ครับกรณีป่วยทิพย์ คือการอ้างว่าป่วยถึงขั้นที่จะต้องไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมจนถึงวันนี้ นี่เกิน 120 วันแล้วนะครับป่วยจริงหรือเปล่า อยู่ที่ชั้น 14 ตลอดเวลาหรือไม่ แล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเบิกค่าใช้จ่ายจากบัตรทองซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าปฏิบัติการของคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ที่จะไปเยือนโรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 เพื่อตรวจสอบนักโทษเทวดานั้นยังไม่รู้หรอกครับว่าจะลงเอยยังไง จะได้ไปหรือเปล่าหรือว่าไปแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้คงต้องรอกันต่อไป แต่เชื่อว่าประชาชนเนี่ยอยากจะรู้ในสิ่งที่คณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรกำลังต้องการพิสูจน์ในขณะนี้ เพื่อให้หายสงสัยในกระบวนการยุติธรรมและจะได้ลบคำคมที่บอกว่าคุกมีไว้สำหรับขังคนจนเท่านั้นนะครับ ที่ผ่านมากรรมาธิการชุดต่างๆของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมักจะถูกมองว่าเหมือนกับยักษ์ที่ไม่มีกระบอง ปฏิบัติหน้าที่ไปได้แบบครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ยุบสภาทุกอย่างก็จบกันไป แต่ในอายุของสภาชุดนี้ ยังอีกยาวไกลนะครับก็ได้แต่หวังแหละครับว่าคงจะทิ้งผลงานให้เป็นที่ประจักษ์เอาไว้สักคนหนึ่งนะครับ